ครับฟื้นแล้วครับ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 เป็นไงบ้างครับ
ครับเป็นซอมบี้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  เธอดูหนังมากไป เพื่อนๆไม่ใช่ซอมบี้กันเหรอ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยเมื่อกี้ฝันไปเหรอเนี่ย ถ้าเรากลายเป็นซอมบี้มันก็คงจะดีสินะ จะได้ไม่มีใครมาแกล้งเราโอ้ยแต่คงไม่มีวันนั้นหรอก
อุ้ยพิมพิมพิมขอลอกกันบ้านหน่อยสิ
ยังไม่ได้ท
โอ้แล้วแพรล่ะแก
ำก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันนะ
เฮ้ย ยังเหมือนกัน
ว้าว แต่จะขอลอกเธออยู่เนี่ยไม่มีใครทำเลยหรอแพร
เฮ้ย รู้แล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
เอ้ยนี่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 ครับครับครับโอ้ยขอลอกกันบ้านหน่อยสิ
โอ้ ก็เมื่อกี้ ฉันแวะส่งครูไปแล้วว่ะ
ไม่เชื่อ เล็กมามามาจับตัวไว้จับตัวไว้เลย มามามา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เพื่อนเพื่อน แรงเกินไปไหมอ่ะ
เหรอ
เฮ้ยครับ
นี่นี่ แค่ลอกกันบ้านอ่ะทำให้เป็นเรื่องทำไม จะให้ลอกดีๆไหม
ก็บอกเลยว่าส่งครูไปแล้ว โอ้ย
ไม่ให้ดีๆงั้นก็ต้อง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไข่เนี่ย อาจุย
เด็กหญิงชายเธอรังแกครับอีกแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อ เล่นกัน
เล่นกัน
อย่างนี้อย่างนี้
อุ้ยพวกเธอนี่จริงๆเลยนี่เด็กหญิงชายครูเตือนเธอไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าอย่ารังแกเพื่อนเรียกผู้ปกครองก็แล้วลงโทษก็แล้วแต่คะแนนกันแล้วก็ยังทำนี่จะทำยังไงกับเธอดีเนี่ย นี่ดูสิเนี่ย ช้ำไม่หมดเลยครับไหวไหมครูพาไปห้องพยาบาลก่อนนี่เดี๋ยวจะกลับมาจัดการนะ ไปไปไปห้องพยาบาล
อุ้ยครับเป็นอะไรหรือเปล่า
เด็กชายครับเธอพร้อมแล้วใช่ไหมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ โอเค <laughs> ดีมาก ครั้งนี้ครูจะช่วยเธอเอง <laughs> พวกนั้นจะได้รู้สึกซะบ้าง
โอ้ยครับเนี่ยโดนแค่นี้นะโอ้โหแล้วที่ไม่ยอมให้ดีๆตั้งแต่แรกถ้าให้ดีๆตั้งแต่แรกก็จบเรื่องแล้
เออใช่นั่นน่ะสิใช่ไหมป่านนี้เป็นไงบ้างก็ไม่รู้เนอะ
ไปเล่นตัว งั้นเราไปห่วงเพื่อนครูค่ะครับเป็นยังไงบ้างคะ
นี่พวกเธอครูไม่รู้จะพูดยังไงลงโทษแล้วก็ต้องลงโทษอีกนั่นแหละนี่รังแกเพื่อนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแบบนี้นะเธอสามคนนะจะต้องโดนลงโทษเอ่อทรายและพริมเธอทำความสะอาดห้องเรียนนี้เลยเอาให้สะอาดนะ
เหรอคะ
ทำไม
ฉัน
อ่าทรายเธอไม่ต้องทำความสะอาดห้องเรียนนะ แต่ไปทำห้องส้วมค่ะ
ฮะ ครู ห้องส้วมเหรอคะ
ใช่
พอลงก็ทำไงคะ
โอ๊ยพาโลแม่บ้านวันนี้ครูให้กลับบ้านไปแล้วเพราะว่าเธอจะไปทำแทนเขาไง
โอ้โห
มีหน้าล่ะเมื่อกี้เห็นเก็บข้าวของออกจาก
ครู
ใช่
โรงเรียนไป
ป้าวันนี้ป้าไปพักร้อนทรายทำแทนนะห้องน้ำทุกห้องเลยขัดให้สะอาดเอี่ยมเลย
ยังจะมา เอ้ยหนูคนเดียวเหรอคะ
ใช่แต่สองคนนี้ทำห้องเพราะเธอเป็นหัวโจกไง
เออครูคะเออเดี๋ยวค่อยไปทำตอนบ่ายใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนนะคะ
ใช่ตอนนี้พักกลางวัน
ใช่ค่ะต้องกิน
ห้องน้ำว่างอยู่ห้องเรียนว่างอยู่ทำตอนนี้เลยค่ะห้ามไปกินข้าวกลางวันนะคะ เดี๋ยวบ่ายก็ต้องเรียนแล้วจะไปทำได้ยังไงฉะนั้นทำตอนพักกลางวันนี่แหละค่ะอ่ะเริ่มเรียนได้ใครไม่ต้องทำอ่ะแพรไปกินข้าวคนอื่นมีหน้าที่ต้องทำทำความสะอาดค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยเดี๋ยวแค่เดียวสิ
แพรไป
โอ๊ย
ข้าวไป
ไม่ได้กินข้าว
โอ๊
โอ้
ยทำไมตายอ่ะ
ย เอา ชกครับทำไมเรา
นั่นสิ
เธอไปล็อกก่อน
ครูมาเธอก็หยุดก่อนสิ
โอ้โห โทษฉันชัดๆโอ้โหเที่ยงแล้วข้าวก็ไม่ได้กิน
เอาอะไรดีคะ
ขนมแล้วกันพี่เอาอันนี้อันหนึ่งค่ะเท่าไหร่คะ
ห้าบาทค่ะ
ห้าบาท นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะโอ้ยไปแอบกินในห้องน้ำแล้วกันเฮ้ย นี่อะไรเนี่ยนี่ครับนะครับพอครับคนเดียวเลยทำให้เราต้องมาขัดส้วมแบบเนี้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยนี้เหรอ โอ้ยไม่เคยทำด้วยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขอกินขนมก่อนดีกว่า อืม อืม มีกี่ห้องเนี่ย อืม ฮัลโหล มีใครอยู่บ้านเนี่ยฉันต้องขัดส้วมนะ ออกมาเร็วออกมาเร็ว เอ๊ะ บอกให้ออกก็ไม่ออก ออกมาเร็ว เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อุ้ย ใครมาอ้วกในนี้เนี่ยนี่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 ออกมาเร็วออกมาเร็วอืมออกมา อืมทำไมไม่ออกเนี่ยลองดูดิ เฮ้ยไม่ล็อกด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเมื่อกี้ครับครับครับกับแพ้เหรอเฮ้ยครับครับเป็นซอมบี้เหรอ เฮ้ยทำไงดีอะเฮ้ยเฮ้ยกลัว เข้าไปแล้วกันโอ้ยเหนียวแล้วโอ้ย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 นี่ฝันหรือเปล่าฝันหรือเปล่าวะ โอ้ยไม่ได้ฝันไปนี่ โอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่อาวุธ อย่าอย่าเข้ามานะ โอ้ยโอ้ยร้อนร้อน เฮ้ยอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยคุณครูคุณครูช่วยด้วย เฮ้ย
โอ้ยต้องมาโดนลงโทษอีกเนี่ย
หิวข้าวก็หิวข้าว
นั่นสิกินข้าวก็ไม่ได้กิน โถเอ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
ดังมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ย เราไปดูกันไหม เฮ้ย ใครดูอะไรหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไปดูกันไปดูกันไปดูกัน